นาฬิกาครับทั้งวันอังคารวันพฤหัสและก็วันศุกร์ครับ
กรรมการรพินสอบเหล็กชี้ขาดด้านบนนะครับ ให้คะแนนสามท่านมีปรินหานธนบูรณ์ธงชัยกิจดำรงวินิจกุลครับแล้วก็ชนินเทพสุพรรณเต็มอิ่มเลยครับวันนี้ศึกเพชรยินดีของเราครับ มวยก็สนุกเร้าใจทุกคู่ครับ คู่เอกภาคที่สองครับยอดธงก็ล้างตาได้สำเร็จครับแหมวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าชกเป็นพระเอกเลยครับอาวุธมวยสวยงามแล้วก็ขยันออกด้วยนะครับยอดธง
ยกแรกแล้วครับ แข้งขวาเตะเจาะไปครับ แข้งซ้ายยาวๆครับแหมคู่นี้เดี๋ยวดูครับ จะดุเดือดตามคู่หนึ่งคู่สองคู่สามที่ไม่ครบยกหรือเปล่าครับมุมแดงเขตตะวันน้ำเงินนี่ยอดธีรพงศ์ครับ
รางวัลจากคาทัศก็เหมือนเดิมแหละครับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้นะครับคาทัศจะมอบให้ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยกคาทัสพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัสจัดให้ได้ไปต่อและท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับขออนุญาตแนะนำนะครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัสจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 ต้องขอบพระคุณคาทัสนะครับ แล้ววันนี้ขอบคุณด้วยกับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์โอ้โหเราต้องขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
จะน็อกอีกคู่หรือเปล่าครับคู่ที่ห้าในการถ่ายทอดสดนะครับเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีครับกับยอดธีรพงศ์ศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรีครับ ในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าปอนด์มีสิทธิ์สูงเลยครับ ออกอาวุธกันรุนแรงมากๆเลยนะครับ เขตตะวันอ้าวอ้าวคู่นี้คู่นี้กรรมการไม่โอ้ยนี่พูดไม่ทันขาดคำครับกรรมการ รพิน นับไหวไหมแต่ว่าแววตาสู้ครับยังสู้อยู่ครับนับแปดครับ
โอ้ก่อนหน้านี้มีโดนท้องไปแล้วด้วยนะครับแล้วมาโดนส่องครับเอาสับเข้าไปครับเขตตะวันเซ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 ครับแม่ ยอดธีรพงศ์ครับ แม่ เหลืออีกประมาณยี่สิบเจ็ดวินาทีในยกแรกนะครับเนี่ยไม่ไหวอะครับ แม่โดนเข้าไปเยอะๆครับ ก้มลงกราบเพื่อนร่วมอาชีพเลยแหละครับ นี่ครับชูมือแล้วครับ เขตตะวันมหาวิทยาลัยการกีฬา